โอ้ นี่ไงโดนเลยครับ โอ้ย วันนี้คนก็ คนอะสาม สามสิบถึงไหมถึงอยู่นะ ฮะสี่สิบได้ใช่ไหม ระแวงหลัง ซุป
งัดกับกิ่งไม้จบเพเลยนะไม้แรก
โอ้โห โอ้ นี่ไงโดนเลยครับโดนเลยครับ โอ้ยโทษนะปลาขวานะครับ ตัวกันมาตัวกัน อ่ะ แต้มแรกแหกหมัน โอ้ อืม อืม โอ้โห โอ้
โอ้ยเหี้ย ตัดไม่เป็นหรอ มีสองตัว
วันนี้ปลาไซส์ ไซส์โอเคเลยอ่ะ
มีสองตัว
โอ้โห โอ้โห ระวังนะสมบูรณ์ระวัง อยากได้อยู่ ไม่ยอมให้หลุด โอ้ มาขนาดนี้เราจะให้หลุดได้ไง ของผมกัดไม่โดนว่ะ ซ้ายขวา ซ้ายใช่ไหม โอ้กำลังจะจับ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วไปเลย
โอ้ย โยนออกมาข้างนอกหน่อยนะครับ ออกมาแล้ว
ปาดมาเลย
หายแล้ว
ตามหลักน้ำเดือดมันหรอก
ใช่
จะพันมันจะนัว
พัน
นี่พันกันหมดแล้วเนี่ย
ถ้าปลากินเนี่ยเรียบร้อยครับ ต่างคนต่างเสียลม
โทษทีนะนะ
น่าตีเลย
โอ้
โอ้ยน่าจะเยอะครับ
เอาเอาเอาเลยครับ
เขาดูแล้วน่าจะหลายรอบ
น้าช่วยผมดูหน่อยสายตาก็ไม่ค่อยดีอ่ะนะ
โอ้ย ปวดหัวแล้วอย่างเงี้ย
ปวดหัวเลยใช่ป่ะ
ปวดหัวแล้วครับ ว้าวุ่นเลยทีนี้
เออ โอ้โห โอ้ นี่ไงโดนเลยครับโดนเลยครับ โอ้ยโทษนะปลาขวานะครับ ตัวก่อนเอาตัวก่อน แต้มแรกแหกหมัน โอ้ อืม อืม โอ้โห ไหลหลุดพอดีเลย อุ้ยไซส์ใหญ่อ่ะ กิ๊บง้างเลยอ่ะ โอ้ วันนี้ปลาไซส์ ไซส์โอเคเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ระวังนะสมบูรณ์ระวัง โอ้โห อยากได้อยู่ ไม่ยอมให้หลุด โอ้โห มาขนาดนี้เราจะให้หลุดได้ไง กิบ ตายหาละ กิบวันนี้เล็กไปเลยฮะ หากิบตัวใหญ่ๆไม่มีเวลาได้ลงได้เล่นอะไรเลย ไปเลยครับ
ใกล้ๆตัวครับ
เดี๋ยวผมมาก่อนนะ เอาโอ้โห ยกได้ยกก่อนนะครับตอนเนี้ย อุ้ยลุด สามทางอยู่นู่น นะนะ ผมกัดไม่โดนว่ะ ซ้ายขวา ซ้ายใช่ไหม โอ้กำลังจะจับ
สี่ตัวเนี่ย
สามทางผม ปิดปากป้ายนะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วไปเลย
โอ้ย
ปาดมันเลย
หายแล้ว
หลังน้ำเดือดไม่น่าไปอยู่
ใช่
จะพัน
นี่พันกันหมดแล้วเนี่ย
ได้ปลากินเนี่ยเรียบร้อย ต่างคนต่างเสีย
โทษทีนะนะ
น่าตีเลย
โอ้โห
โอ้ยน่าจะเยอะครับ
เอาเอาเอาเลยครับ
มาดูแล้วน่าจะหลายรอบ
น้าช่วยผมดูหน่อย สายตาก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
ปวดหัวแล้วอย่างเงี้ย
ปวดหัวเลยใช่ป่ะ
ปวดหัวแล้วครับ ว้าวุ่นเลยทีนี้
อืม
รวบไปหมดเลย
อืม ดีที่ว่ายังได้ของน้าเกี่ยวของผมมานะ ไม่งั้นติด อืมช่วงน้ำเดือดด้วยไม่อะไรหรอก
ว้าวุ่นเลย
อืม น้ำดีดูดิ มันติดอยู่ที่หางเนี่ยนะ หางหยิบ โอ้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 หาเรื่องเขาแล้ว โทษนะ โทษนะครับ หมดแล้วน้ำเดือด
ตีตั้งนานไม่กิน
อุ้ยลูด โอ้ ไกลมากอ่ะ <laughs> ลงไปมันเอาเลย
แล้วปล่อยมันไป
แล้วปล่อยไป
แล้วปล่อยมันไป โอ้ขาดยากนะเนี่ย
ปลายังไม่ได้ไซส์นะ
ฮะ
ปลามันยังไม่ได้ไซส์ครับปล่อยไปก่อน
ใจเยอะ แรกผมจะเปียกนะพี่ ดูว่าอยู่ได้ เชือกแม่งไม่รั่วคนแม่งรั่วพี่ โดนเลย
เหยื่อใหญ่มันกัดไม่โดนไง <laughs> ให้เปลี่ยนเอาเหยื่อเล็กมา <laughs> สองน้ำ <laughs> สองสามทีละ ตัวนี้ก็ ไซส์แปดขีด สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนนะครับ ก็ได้มาห้าตัว เสียโอกาสไป หลายนาทีเลยนะน้ำเช้า ช่วงนาทีทอง เบ็ดเกี่ยวกันไปหน่อยนึง
ได้ทางดำใหม่เว้ยเขาสาวส่งปลายั้งให้กูแล้ว
แรกเลย
ปลาชุดเนี้ยมันจะเป็นไม่มันปลาชุดก่อนเนี่ยมันจะเป็นปลาบ่อใหม่เลย
ครับ
มันจะเล็กหน่อย อันนี้เป็นปลาชุดที่เขาให้เราแต่แรก
อืม เนี่ย
เริ่มโตแล้วไง
นี่โต
เดี๋ยวเผื่อบ่อห้าบ่อหกโอกาสจะได้ตกปลาอย่างเงี้ย มีอยู่